ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อวัดไร่ขิง นับเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่สำคัญ ที่เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม รวมทั้งพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ เป็นที่กล่าวขานว่าผู้ใดไปกราบไหว้ขอพร ก็มักจะสำเร็จดังสมใจปรารถนาทุกประการ จากเดิมวัดไร่ขิงเป็นเพียงวัดเล็กๆ ปัจจุบันกลายเป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองและมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ซึ่งมีตำนานเล่าขานถึงหลวงพ่อวัดไร่ขิงอยู่หลายตำนาน เช่น ครั้งหนึ่งสมเด็จพระพุทธาจารย์ พุก เจ้าวาดวัดศาลาปูน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นชาวนครปฐม แวะเวียนเยี่ยมเยียน และได้เข้ากับชาวบ้าน บูรณะให้วัดอย่างสมบูรณ์ จากนั้นอัญเชิญพระพุทธรูปจากวัดศาลาปูนมาเป็นพระประธาน เนื่องจากองค์เดิมเล็กเกินไป ซึ่งได้สำแดงปาฏิหาริย์ตั้งแต่ประกอบพิธีอัญเชิญ จนเป็นที่อัศจรรย์และปลื้มปิติ บางก็ว่าเป็นตำนานพระพุทธรูปลอยน้ำห้าองค์ ที่ลอยมาตามแม่น้ำนครชัยศรี อย่างไรก็ดี ณ ปัจจุบันวัดไร่ขิง เป็นวัดที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของสาธุชนทั่วประเทศ ที่แวะเวียนมากราบสักการะขอพรหลวงพ่อวัดไร่ขิง และมักประสบความสำเร็จจนเป็นที่เลื่องลือ พระเครื่องหลวงพ่อวัดไร่ขิงมีมากมายหลายแบบ เช่น เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิง พระสมเด็จหลวงพ่อวัดไร่ขิง พระชัยวัฒน์ รูปหล่อ พระเนื้อผง รวมทั้งพระบูชา ซึ่งล้วนปรากฏพุทธคุณ เป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของสาธุชนมาโดยตลอด โดยเฉพาะเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นแรก ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นสุดยอดเหรียญของจังหวัดนครปฐม ณ ปัจจุบันเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างโดยหลวงพ่อชัย เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงในสมัยนั้น เป็นการสร้างเหรียญปั๊มรูปจำลองหลวงพ่อวัดไร่ขิงขึ้นเป็นครั้งแรก ด้วยพุทธลักษณะที่งดงามคมชัด และพุทธคุณเป็นเลิศ จึงได้ยอมรับการและยกย่องให้เป็นเหรียญพระพุทธยอดนิยมอันดับต้นๆของเมืองไทย และเป็นหนึ่งในเบญจภาคีเหรียญพระพุทธที่ได้รับความนิยมอย่างสูงสุด และหาดูได้ยากยิ่งในปัจจุบัน เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงมีการจัดสร้างเป็นเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อทองแดง ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงเสมาหูในตัว ด้านหน้าตรงกลางเป็นรูปจำลองหลวงพ่อวัดไร่ขิงประทับนั่ง แสดงปางมารวิชัย เหนืออาสนะฐานผ้าทิพย์ ขอบเหรียญแกะลวดลายกนกอย่างสวยงาม เนื้อพระเศียรเป็นเส้นรัศมีเปล่งออกมาจากขอบเหรียญ ด้านข้างตรงพระชานุทั้งสองข้าง มีอักษรไทยว่า ลึ อันหมายถึงที่ระลึก ใต้อาสนะจารอักษรไทยว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิง ส่วนด้านหลังเป็นยันอักขระขอม ซึ่งเป็นหัวใจของยันใหญ่ จารึกอยู่ในตาราง ยี่สิบห้า ช่อง อ่านว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ช่องกลางตรงตารางเป็นตัวอะ ซึ่งเป็นตัวย่อของอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ด้านนอกยัน ด้านล่างมีอักขระขอมสี่ตัว อ่านว่าพุทธสังมิ อันย่อมาจาก พุทธังสรณังคัจฉามิ ซึ่งถือเป็นยอดศีลหรือไตรสรณคมที่มีดีครอบจักรวาล ด้านล่างสุดระบุปีที่สร้าง พศสองสี่หกเจ็ด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่